chai วิน channel แล้วก็มารีวิวเขาใหญ่กันนะเพื่อน น้ำตกเหวนรก มาตามมาเพื่อนๆเราก็กำลังเดิน ไปน้ำตกเหวนรกกันนะเพื่อนๆเดินมากับไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเดินกินไอติมเฉยกินคนเดียวด้วย ไม่แบ่งเลย <laughs> มันบอกมันซื้อมา มันเป็นทางสะดวกนะเพื่อน ทำ อุทยานเขาทำ อย่างดีเลยเพื่อน คล้ายๆบันไดปูนนะเพื่อน เดินสะดวก ช่วงนี้ก็ ประมาณ สี่โมงได้นะเพื่อน มันคล้ายๆวันวันธรรมดาไม่ค่อยมี คนมาเที่ยวเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีอยู่นะเพื่อน เรากำลังจะเดินไป น้ำตกเหวนรก ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะเพื่อนๆ ใช่ เราต้องตามมา ดูดูไอ้อ้วนเพื่อน <laughs> แต่งแต่งทรงผมเฉ เดี๋ยวไปเจอน้ำละมึง <laughs> เราก็เดินไปประมาณ ห้าห้าห้าร้อยเมตร โอ้ยน่าจะเกินนะเพื่อน ประมาณเจ็ดร้อยเมตรอ่ะเพื่อน มาตามมา เดินมาเดินมา ก็คล้ายๆเหมือนเจอ เป็นก้อนก้อนน่าจะเป็นขี้ช้างนั่นเพื่อน ใช่ อุ้ยเจอนักท่องเที่ยวแล้วเพื่อน ไอ้อ้วนเดินนำหน้าเลยนะไอ้อ้วน หันมาสู้กล้องหน่อยดิอ้วน นี่บรรยากาศข้างๆนั้นเพื่อน ใครอยากมาเที่ยวก็มามามาได้นะเพื่อน นี่เป็นสะพาน น้ำจะไหลผ่านช่วงนี้นะเพื่อน น้ำตกเหวเหวนรกจะไหลผ่านสะพานเนี่ยเพื่อนๆดูสะพาน สวยงามดี นี่ก็จะเป็นด้านบนนะเพื่อน โอ้ย เหมือน นั่งทำมิวสิกเลยเพื่อน เราก็มาถึงแล้วนะเพื่อน น้ำตกเหวนรก มีถ่ายรูปคู่เลยเพื่อน อ่ะเรามาดูกันเพื่อนเราก็มาถึง จุดไคลแม็กซ์ ดูว่ามันเหมือนเหวนรกตรงไหนเพื่อนๆมันสูงประมาณ ตึก สิบห้าชั้นได้นะเพื่อน ห้ามเล่นน้ำนะเพื่อน ใช่ดูบรรยากาศรอบๆ คู่นี้เขาถ่ายทำ หรือว่าถ่ายรูปกันไม่แน่ใจนะเพื่อน แต่วิวด้านหลังอะสวย มาเป็นคู่นะเพื่อน มันจะมีป้ายเล็กๆบอกอยู่นะเพื่อน น้ำตกเหวนรก อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ด้วยนะเพื่อน จบรีวิว แค่นี้แหละ บายบาย